รักครั้งใหม่ของคุณคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่าบีอ่านตามหน้าไพ่นะ อ่ะ มาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนะคะเป็นอย่างไรบ้าง ได้ไพ่ The Hangman นะ เจ็ดไม้นะคะ อืม สี่ถ้วยนะ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุไฟค่ะ คือดูเหมือนว่าในตอนนี้ตัวของคุณเองนะคะ อยากที่จะหลุดพ้นนะคะ จากพันธนาการทางด้านของความคิด เพราะก่อนหน้านี้นะคะ ไพ่ที่ออกมาของคุณเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ว่ารู้สึกมันมืดมนนะคะ รู้สึกมันเงียบเหงา รู้สึกว่ามันไม่มีโอกาส รู้สึกว่าทุกอย่างมันถูกปิดกั้นไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านของการงาน การเงิน ความรักนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนมีปัญหาสุขภาพนะคะ ค่อนข้างที่จะเรื้อรังแหละ รักษามานานแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นสักทีประมาณนี้นะ ก็อาจทำให้คุณเองนะคะ มีความรู้สึกว่ามันไม่สบายเลยนะคะ ใจก็ไม่สบาย กายก็ไม่สบายนะ ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถที่จะผ่านไปได้ไหมอ่ะ พอพลังงานของคุณออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้ช่วงชีวิตของคุณในช่วงหนึ่งนะคะ อาจจะกินระยะเวลาประมาณสัก สี่ เดือน เจ็ด เดือนที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณเองนะคะ อยู่กับความอึดอัดนะคะ แต่คุณเองก็ยังเฝ้าภาวนานะคะ คุณเองก็ยังคงมีความหวังว่ามันก็น่าจะมีอะไรดีขึ้นสิ งานมันต้องดีขึ้นสิ เงินมันต้องดีขึ้นสิ สุขภาพต้องดีขึ้นสิ หรือแม้กระทั่งความรัก เราก็ต้องเจอคนดีๆเข้ามามั่งสิ อ่า เหมือนตัวของคุณเองเนี่ยค่ะ ก็ยังคงมีความหวังตรงนี้อยู่นะคะ แล้วมันเลยทำให้พลังงานของคุณนะคะ กลายเป็น The Hangman ในใบแรกอะค่ะ อ่า ให้ดูด้านนี้นะคะ ด้านบนนี้นะ ก็จะเห็นว่ามันมีดวงอาทิตย์นะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว เดิมเลยคุณเป็นด้านนี้นะ ต้องบอกว่ามันดูแบบหมดสิ้นทุกอย่างจริงๆอะคุณทำอะไรไม่ได้นะคะ สุขภาพร่างกายย่ำแย่ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้คือคุณดูแลตัวเองดีขึ้นนะคะ สุขภาพก็ดีขึ้นตามไปด้วย สถานการณ์ในชีวิตต่างๆ มันก็ดีขึ้นตามไปด้วย พลังงานของคุณออกมาเป็นแบบนี้อ่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่ารักครั้งใหม่ของคุณนะคะ คือใครนะใบแรกนะคะได้หกไม้ อืม The Chariot นะ แล้วก็ The Hierophant นะคะ The Moon สี่ดาบ แล้วก็แปดไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็คนธาตุไฟนะ ส่วนราศีที่เจาะจงนะคะ ก็มีราศีกรกฎค่ะ เอ่อ ราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ราศีมีนนะคะ พลังงานของเขาคนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณและเขาเจอกันไปแล้วนะ คุณกับเขาเจอกันไปแล้วนะคะ อาจเจอกันจากการเดินทางท่องเที่ยว หรืออาจเจอกันจากการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรืออาจจะเจอกันจากการที่ตัวของคุณเองนะคะ ต้องมีการได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลมันได้เหมือนกัน เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างนะคะ เกี่ยวข้องกันเกี่ยวเนื่องกันนะคะ ได้เจอได้เจอกันได้พูดได้คุยกันมาก่อนหน้านี้ แต่มันก็ดูเหมือนกับว่านะคะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบคืบหน้า ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มันแปรเปลี่ยนไปจากสถานะเดิม นั่นคือการที่เป็นคนรู้จักกันนะคะ อ่า บางคนนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีพลังงานของคนเก่าด้วยนะ แต่บีก็ไม่อยากที่จะดึงกลับไปหาคนเก่านะคะ บีก็อยากให้คุณน่ะได้เจอรักใหม่ๆเนาะ แต่มันก็แบบดูแล้วเหมือนหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอะค่ะ มันดูเป็นอะไรที่เรียกว่าในอดีตอะ ถ้ามันเป็นพลังงานของคนเก่านะ คือคบกันมาจนถึงจุดที่รู้สึกว่ามันอิ่มตัว มันตันแล้ว มันไปกันไม่รอดแล้ว มันไปกันไม่ไหวแล้ว แล้วก็มีการยอมแพ้ออกจากกันในวันนั้นน่ะ อ่ะ ถ้าเนี่ยเป็นคนเก่าอะค่ะ ไทม์ไลน์มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะห่างกันไป หก เดือน เจ็ด เดือนแล้วนะคะ คือถ้ามันเป็นเลขเจ็ดเนี่ย มันจะตรงกับพลังงานของคุณน่ะ ที่ตัวของคุณเองเนี่ยค่ะ มีเอ่ออุปสรรคนะคะ หรือความเงียบเหงาในใจ หรือสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมไม่ได้อะ มันกินระยะเวลามา เจ็ด เดือนนะคะ คือตรงเนี้ยมันเป็นเวลาที่มันเท่ากัน บีก็จะยกตรงนี้เอาไว้แบบนี้นะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เรียกว่าคนคนนี้นะคะ เขาอะค่ะ เหมือนกับเป็นคนที่ หายไปจากชีวิตของคุณสักพัก นะคะ คือถ้าสมมติว่าคุณเคยพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอ่ะเราก็ได้มีการเจอได้เจอกันกับคนคนนี้นะคะ มันก็ดูเหมือนกับว่าพอคุณออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีการเจอกันอีก แต่นะคะ มันจะได้มีการเดินทางได้มาพบมาเจอกัน ซึ่งดูแล้วมันจะเป็นการเดินทางมาพบมาเจอกันในลักษณะที่ อยู่ในสถานที่ที่ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยค่ะ เกิดความทรงจำร่วมกัน ซึ่งนะคะ ความทรงจำร่วมกันตรงนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะอย่างเช่นบางคนเจอกันที่โรงพยาบาลอย่างที่บีพูดไป คุณก็ต้องได้มีการไปเจอกันอีกในสถานที่นั้นค่ะ แล้วมันจะดูเหมือนเป็นการบังเอิญได้มาเจอกัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ส่วนใครอะค่ะที่ไม่เคยพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วเจอกับคนคนนี้ คุณก็มีโอกาสได้เจอกับเขาจากการท่องเที่ยว หรือใครทำงานร่วมกัน คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอเขาจากการทำงานนะคะ ถ้าถามว่าบุคลิกของเขาเป็นคนยังไง นิสัยเขาเป็นคนยังไง เขาเป็นคนจิตใจดี เขาเป็นคนอ่อนโยน เขาเป็นคนที่ชอบดูแลชอบช่วยเหลือคนนะคะ เพราะด้วยความที่ไพ่ The Hierophant นะคะ ขึ้นมาตรงนี้ บีบอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีใบหน้าที่ดูเหมือนยิ้ม เรียกว่าใบหน้าอมยิ้มตลอดเวลาค่ะ เป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มองโลกตามหลักความเป็นจริง อะไรได้คือได้ อะไรไม่ได้เขาจะบอกเลยว่าเขาไม่สามารถทำให้ได้นะคะ แล้วเขาคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นคนสบายๆนะคะ ชีวิตของเขาดูเหมือนไม่ชอบความยุ่งยาก ไม่ชอบกฎระเบียบ ไม่ชอบกฎเกณฑ์ อ่า เขาก็จะใช้ชีวิตเรียกว่าทำทุกอย่างให้มันง่ายๆเข้าไว้ก่อนนะคะ บุคลิกของเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วคนคนนี้ถามว่าเขาเป็นคนคิดมากไหม คิดมากเฉพาะบางเรื่องนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของการทำงาน ถ้าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนั้นเขาจะไม่คิดมาก เขาจะเลือกเอาที่สบายใจเอาไว้ก่อน แล้วคนคนนี้เขาก็มีพลังงานของคนที่ สู้นะคะ ก้าวข้ามผ่าน ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะมาในรูปแบบใดก็ตาม ตัวของเขาเองนะคะ ก็พร้อมที่จะเดินก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านั้น นะคะ เราที่สำคัญเลยนะ มันดูเป็นพลังงานที่เรียกว่าเขาคนนี้ค่ะ ต่อให้จะมีอะไรอึดอัดในใจนะคะ ต่อให้จะมีสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับเขาอาจจะผ่านไปไม่ได้ หรือมันผ่านไปได้ยากอะไรแบบนี้นะ เขาก็จะพยายามยิ้มแล้วก็สู้กับมันค่ะ เหมือนเขาจะไม่ให้ใครเห็นเลยว่าเขากำลังทุกข์อยู่นะคะ เหมือนเขาจะไม่ให้ใครเห็นเลยว่าเขากำลังเสียใจหรือว่าอะไรก็ตาม แต่เขาจะพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าโอเคเขายิ้มได้นะ เขายังไหวนะ เขาจะให้ทุกคนเห็นแบบนี้ แม้กระทั่งกับคุณ นะคะ กับคุณเองเขาจะไม่ให้คุณเห็นในมุมอ่อนแอค่ะ แต่เขาจะให้คุณเห็นในมุมที่อ่อนโยนและเป็นตัวตนของเขาจริงๆนะคะ พอดูแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้ทุกคนมีความสุข ชอบให้ทุกคนมีรอยยิ้มนะคะ เขาก็จะไม่ชอบให้ทุกคนเนี่ยค่ะมาทุกข์ไปกับเขา นี่คือลักษณะนิสัยที่เด่นของเขาเลยนะ อ่ะแล้วก็มาดูเพิ่มนะคะ จากไพ่ Oracle ค่ะ น่าจะมองมองกันอยู่นะเนี่ย อ่า เขาอาจจะเป็นข้าราชการก็ได้นะคะ หรือรัฐวิสาหกิจก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคุณครูก็ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ พลังงานของเขาเนี่ย มันมีพลังงานของผู้ให้นะคะ หรือบางทีเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ต่างๆเนาะ ไกด์ได้นะคะ มัคคุเทศก์ได้นะคะ หรือ เอ่อ เกี่ยวกับเครื่องบินนะคะ เรือ อะไรแบบนี้ค่ะ คือได้หมดเลยนะคะ การเดินทางสาธารณะคือได้หมด อ่ะ มันดูมีความเกี่ยวข้องกับเขานะคะ อืม แต่คนคนนี้น่ะ ถ้าหากว่านะคะ ในฝั่งชีวิตของเขาเนี่ย บีบอกได้เลยนะว่า มันดูอึดอัดนะ ในฝั่งชีวิตของเขาอะค่ะ มันดูไม่เป็นความสุขนะ แต่ว่าอย่างที่บีพูดไปนะ เขาเป็นคนที่ชอบให้ทุกคนเห็นในมุมที่เขายิ้ม ชอบให้ทุกคนสบายใจเวลาอยู่กับเขา แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะ ตอนแรกน่ะที่บีพูดไปว่าเขาคิดมากคิดเยอะนะคะ กับเรื่องของการทำงาน แต่ทีเนี้ยมันดูเหมือนเขาเองอะค่ะ มีปมในใจบางอย่าง ซึ่งนะคะ มันมาจากการที่เขาเคยถูกทำร้ายในเรื่องของความรัก เพราะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ ซึ่งพลังงานหน้าไพ่ตรงเนี้ย บีก็มองว่าคุณทั้งสองคนน่าจะยังไม่ได้คบกันน่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณเคยคบกันไปแล้วอะค่ะ เขาเคยอกหักก่อนที่จะมาเจอกันกับคุณนะคะ ก่อนที่เขาจะมาสานความสัมพันธ์กับคุณน่ะ แต่ไม่ว่าเขากับคุณจะเลิกกันไปเพราะอะไรก็ตามในอดีตที่ผ่านมานะคะ มัน มันเป็นการจบกันด้วยดี บีมองว่ามันเป็นแบบนั้น ก็เลยจะได้มีการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคนนี้เป็นคนเก่า ต่อนะคะ ตรงที่ว่า เขาคนนี้มีปมในใจ อ่า เมื่อเขามีปมในใจตรงนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นข้อจำกัด นะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้ให้คุณรับรู้นะคะ หรือเห็นในมุมนี้ของเขาสักเท่าไหร่ นอกจากว่า อ่า คุณอาจจะได้รับรู้นะคะ จากเพื่อน ครอบครัว อะไรแบบนี้เนาะ ก็อาจจะได้มีการพูดกันคุยกัน แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าเขาน่ะมีปมในใจตรงนี้ หรือนะคะ ถ้าหากว่าเขาจะเป็นฝ่ายบอกคุณเอง มันก็ดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาอะค่ะ ต้องคบกันไปนะคะ ในระยะเวลาประมาณหนึ่ง เขาจึงจะสามารถที่จะพูดจะคุยจะบอกกับคุณได้นะคะ ถึงปมอดีตในใจ แล้วบีบอกเลยนะว่าคนคนนี้ เวลาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ พอคบกันไปเนี่ย เริ่มจะจริงจังใช่ไหม จะมีความหึง จะมีความหวงในระดับหนึ่งนะคะ จะคอยสอดส่อง จะคอยตามเช็ค อาจทำให้คุณอึดอัดได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็เตือนคุณเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะว่ามันก็อาจจะมีนะคะ เหตุการณ์แบบนี้นะเกิดขึ้นนะคะ เขาอาจจะคอยตามมองตามดูตามส่องตามเช็คคุณนะคะ ตลอดเวลาจนบางครั้งทำให้ตัวของคุณเองนะคะ รู้สึกว่าคุณไม่ไหวกับความสัมพันธ์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว มันมาจากสิ่งที่เขาเองเคยประสบ มันมาจากสิ่งที่เขาเองเคยเจอ แล้วมันก็กลายเป็นปมในใจของเขาที่ทำให้เขาเองนั้นไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ง่ายๆนะคะ อืม ติดตรงนี้นะ บีบอกนะว่ามันติดตรงนี้จริงๆค่ะ อาจกลายเป็นอุปสรรคในอนาคต จนทำให้รู้สึกว่ามันเหนื่อยละกับความสัมพันธ์อะนะ อ่า มาดูจากไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ อืม ไพ่ละเริงไฟนะ ถามใจตัวเองนะคะ กระบองเพชร บุพเพสันนิวาส ปมอดีต แล้วก็สับสนนะ จริงๆด้วยค่ะ คนคนนี้เขามีปมอดีตนะคะ ที่ทำให้เขาเองอะรู้สึกสับสน ซึ่งเหมือนตัวของเขาเองก็ไม่คิดด้วยนะว่าเขาจะมีความรักได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันดูเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเองค่อนข้างปิดกั้นตัวเองเหมือนกันนะ แม้ว่าภายนอกเขาจะดูยิ้มแย้ม แม้ว่าภายนอกเขาจะดูสบายๆนะคะ แม้ว่าภายนอกเขาจะดูไม่ได้เป็นคนคิดเยอะอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วภายใต้ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเขาอะค่ะ มันเก็บเรื่องราวต่างๆเอาไว้เยอะมากๆนะคะ คือเขาเจอจริงๆ เจอความสัมพันธ์ที่ เป็นดาบนะคะ ที่มันทำร้ายเขาอะค่ะ เจอความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดมาก แล้วก็ไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ด้วย เขาจึงอยู่เป็นโสดมาตลอดนะ แต่คนคนนี้ละค่ะ ที่เขาจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ เพราะตัวของเขาเองลึกๆแล้ว เขาก็ยังหวังว่านะคะ มันจะมีบุพเพสันนิวาสเกิดขึ้นในชีวิตของเขาสักครั้งหนึ่งในชีวิต เขามีความคิดแบบนี้นะ แต่ว่าย้ำเลยนะ เขามีปมในใจจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ก็ต้องพยายามนะคะ ละลายพฤติกรรมก็แล้วกันเนาะ พยายาม เข้าใกล้กันละกันนะคะ ให้ได้มากที่สุด นั่นคือการที่รู้จักกันไป พัฒนากันไปนะคะ แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่ารีบร้อนมากเกินไปในความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าคุณเจอเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบ แต่ถ้าคุณเจอเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคเลย คุณไม่ชอบเลย คุณก็ปฏิเสธไปนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ย เอ่อ เขาเป็นพลังงานที่จะเข้ามาแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์มันเข้ากันได้ มันไปกันได้ เขาก็สามารถกลายเป็นคู่ของคุณได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค คุณไม่อยากที่จะไป เอ่อ เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาก็ยังไม่ลืมคนเก่าๆอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปนะคะ คุณก็ปฏิเสธได้เลย เพราะพลังงานอะค่อนข้างเด่นแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วมาดูพี่นางฟ้าค่ะ ต้องให้อิสระกันจริงๆด้วยนะคะในความสัมพันธ์นี้เนี่ยเพราะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะจริงๆแล้วมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็คาดหวังได้ยากเหมือนกันนะที่มันจะมั่นคงอะค่ะเพราะว่าความมั่นคงที่มันจะเกิดขึ้นต้องมาจากการที่คุณและเขานะคะเข้าใกล้กันและกันได้มาก แล้วยิ่งถ้าหากว่าเพิ่งจะมาสานความสัมพันธ์กันนะคะมันก็ยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้นะคะซึ่งกันและกันค่อนข้างเยอะก็อาจจะกลายเป็นอุปสรรคได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องพยายามนะคะที่จะทำให้ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์น่ะมันเป็นความสบายใจ เพราะการที่คุณและเขามาเจอกันนะคะก็มาจากเรื่องของพรหมลิขิตนำพาให้มาเจอกันนะคะ แล้วถ้าหากว่าผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ความสัมพันธ์นี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นความสุขที่อยู่คู่กับคุณไปตราบนิรันดร์เลยจากพี่ไพ่ใบนี้นะ อ่ะอีกใบหนึ่งนะคะหัวใจที่แตกสลายแน่นอนค่ะฝั่งคุณเองน่ะคุณก็มีใจที่แตกสลายเหมือนกันฝั่งเขาเองก็มีใจที่แตกสลายเหมือนกันค่ะใจที่แตกสลายนี้นะคะก็ต้องทำให้มันกลับมาเป็นใจที่พร้อมสำหรับความรักนะอ่าแล้วมาดูซิว่าระยะเวลานะคะ เขาจะเข้ามาเมื่อไหร่นะรักครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะ แปดวันแปดสัปดาห์นะคะหรือว่าภายในแปดเดือนนะ อ่ามาดูราศีเพิ่มเติมค่ะราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้าค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบแปด ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สอง ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สี่ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี เจ็ดสิบห้า สี่สิบสี่ แปดสิบ เลขสี่ เลขยี่สิบนะคะ แล้วก็เลขเจ็ดสิบสองค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ